สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by Boong เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพาเจ้าสุดหล่อคันสีดำคันนี้เลยค่ะ มาโชว์ตัว รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Next Gen Ranger นะคะ ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 1,299,000 บาท เราก็ให้แรงม้าสูงสุดถึง 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว แล้วก็วันนี้นะคะมาดูกันค่ะว่าบุ้งอะค่ะจะแต่งอะไรให้ดูบ้างนะคะ ตัวนี้และตัวนี้นะคะ พร้อมส่งมอบแล้วจ้า คันนี้เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านั่นเองค่ะ มาเลยจ้ามาเลยเริ่มต้นด้วยตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็น FORD นะคะ ตัวนี้ทำสีดำด้านนะคะ ทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาต่อด้วย ไฟสิวด้านบนค่ะ เห็นไหมคะ จะมีไฟสิว 3 จุดด้านบนนะคะ ตัวนี้ เนาะเพิ่มความสวยงามค่ะ และเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ตัวนี้มาดูด้านล่างนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวด้านล่างค่ะ เราจะมีเซ็นเซอร์ให้คุณลูกค้านะคะ ทั้งหมด 4 จุดเลยเนาะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ลืมค่ะเติมเป็นตัวท็อปเนาะกล้องค่ะ เราเปลี่ยนกระจังหน้าก็จริงแต่กล้องอะค่ะ เรายังเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เอาติดตั้งไว้ที่เดิมจ้า อ้าวแล้วก็ตัวแข้งกันกระแทกตัวนี้เป็นสีบรอนซ์แล้วก็จะมีห่วงลากจูงให้ค่ะ ตัวนี้มีห่วงลากจูงให้ 2 จุดนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาลากจูงอะไรเงี้ยค่ะ จะไม่โดนสีรถเนาะอ๋อ แล้วก็ยังไม่ลืมบอกไฟหน้าค่ะ ตัวนี้ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นั่นเองค่ะนะคะ ไฟหน้านะคะ เห็นไหมก็จะสวยๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ไฟอะค่ะ มันจะปรับสูงต่ำเองอัตโนมัตินะคะ ไม่ทำให้แยงตาคนอื่นเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยครอบไฟหน้าค่ะ ทำให้ไฟหน้าดูหล่อและมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองจ้า มาเลยจ้า นี่อีกนิดนึงลืมไป ไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกตัวนี้ค่ะ เป็น LED เช่นกันนะคะ เห็นไหมคะ กลางคืนนะคะ สว่างแน่นอนไม่ต้องกลัวเนาะ โอเค มาต่อด้านข้างเลยค่ะ ตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามีซุ้มล้อมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็น 3 นิ้วนะคะ แบบเรียบนะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็มาดูตัวไฮไลท์จ้า ไฮไลท์เลยตัวนี้ ล้อแม็กขอบ 20 นั่นเอง เห็นไหม สวยงามเนาะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นยาง BF นะคะ เป็นไง สวยเนาะ แม็กก็สวย เราต้องแจ้งก่อนตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองนะคะ เราไม่ได้แถมให้เนาะ แล้วก็มาต่อเลยค่ะ ที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจกมองข้างจะเป็นสีกาไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มีกล้องจ้า ตัวนี้ก็คือกล้องรอบคันนั่นเองเนาะ แล้วก็พิเศษอีกนิดนึงก็คือเป็นไฟส่องสว่างที่พื้นนั่นเองจ้าเห็นไหม ตัวนี้นะคะอ้าวแล้วก็มาดูต่อด้านบนจ้า นะคะเราใส่คิ้วกันสาดเพิ่มความหล่อให้ลูกค้านิดนึงเนาะแล้วก็มาต่อด้วยราวหลังคาค่ะตัวนี้นะคะราวหลังคาค่ะเป็นของ Wildtrak ค่ะเขาจะมีมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็เจาะตัวรถมาจากโรงงานเรียบร้อยเนาะเราไม่ได้มาเจาะเองนะคะ แล้วก็มาดูสติกเกอร์ค่ะสติกเกอร์ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าออกแบบมาเองนะคะให้เราติดตั้งให้แบบนี้จ้ะเป็นแบบลายสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะของลูกค้าลูกค้าอยากได้ลายไหนอะค่ะแจ้งกลับมาได้เลยนะคะพร้อมให้แน่นอน อีกนิดนึงเป็นเบ้ารองมือค่ะตัวนี้ป้องกันรอยเล็บนะคะเวลาเราเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะจ้า ไปเลยค่ะมาดูไฮไลท์อีกตัวหนึ่งอีกนิดนึงตัว sport bar ค่ะตัว sport bar ตัวนี้นะคะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak เนาะและ sport bar รุ่นนี้ค่ะจะไม่เหมือนเดิมก็คือจะมีรูแบบนี้ค่ะไว้ให้มัดของอะไรอย่างนี้ค่ะนะคะ แล้วก็นี่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เหยียบด้านข้างนั่นเองค่ะนะคะเวลาจะปีนเอาของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องเหยียบล้อแล้วเนาะเรามีที่เหยียบให้จ้าตัวนี้ปีนเก็บของใช้งานได้ง่ายมากนะคะ มาต่อด้านท้ายเลยค่ะด้านท้ายนะคะเราก็จะมี ไฟท้ายนะคะตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ LED เช่นกันค่ะเป็นไงสวยงามเนาะแล้วก็เป็นโคมลมดำเพิ่มเติมมาด้วยครอบไฟท้ายนั่นเองจ้า อ้าวมาเลยแล้วก็ ดูรวมๆมาดูด้านท้ายค่ะนี่เราปั๊มสติกเกอร์นะคะตัวนี้อะคริลิกคำว่า Wildtrak นั่นเองค่ะนะแล้วก็จะมีกล้องหลังนั่นเองค่ะนะคะทำงานพร้อมกันกับตัวเซ็นเซอร์นั่นเองจ้าจะมีเซ็นเซอร์ให้หมด4จุดนะคะแล้วก็ตัวนี้เราติดอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มนะคะตัวนี้เพราะจริงๆเขาจะเป็นปั๊มลงไปนะคะทางด้านล่างนะคะ นะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์4จุดเห็นไหมคะ จะมีเซ็นเซอร์ให้คุณลูกค้าเนาะอ้าวแล้วก็ตัวนี้จริงๆคือพิเศษเลยลูกค้าติด Roller Lid นั่นเองจ้า เวลาเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ไม่เปียกฝนไม่อะไรอย่างงี้ใช้งานง่ายด้วยนะคะ
อ้าวเป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าเป็นไงแต่งแบบนี้สวยไหมอ้าวแล้วก็คุณลูกค้าคนไหนนะคะสนใจอะค่ะแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนค่ะติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างมาได้เลยนะคะถ้ายังไงวันนี้ค่ะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ